สวัสดีครับ มาดูวันหยุดของผมครับ ผมจะเอาเบ็ดมาตกกบครับ ตกไป แล้วก็ถ้ามันกินแล้วหนูก็จะดึงขึ้นมาเลยครับ รออยู่ว่าจะกินแล้ว แต่ว่าเชือกติดเมื่อกี้ ตกต่อ ทำอย่างนี้ให้มันขยับ เฮ้ย เจอปลาอะไรไม่รู้ขึ้นมา อ่ะ ไปตักผักกันครับ นี่ไงผักของผม สวยไหมครับ นี่คือลูกมะระครับ ใหญ่มากครับ นี่คือผักสลัดครับ นี่คือต้นบรอกโคลี นี่คือผักบุ้งครับ น่ากินไหม เอาไปให้แม่ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ